ปีใหม่พร้อมเพื่อชัยชาติไทยชัยโยชัยโยชัยโยขานโหร้องชัยโยให้ไทยรุ่งเรืองชัยโย
สวัสดีครับรับชมข่าวเวลา เก้านาฬิกานะครับรถตู้ร่วมบริการสายเชิงสะพานพระปิ่นเกล้าบางบัวทองนะครับได้เสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าบริเวณหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีครับทำให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยอุบลใช้เครื่องตัดถ่างช่วยชีวิตนายสุโรจน์เพชรพัฒนวัฒน์คนขับรถตู้ร่วมบริการขสมกออกจากรถตู้ทะเบียนป้ายเหลือง สิบสี่ เก้าสามศูนย์สาม เชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีส่งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีหลังจากที่ขับชนท้ายรถเก๋งของนายวรศักดิ์ธนาพรศิลป์ก่อนเสียหลักพุ่งขึ้นไปเกาะกลางถนนและอัดกับเสาไฟฟ้าหน้าสำนักงานขนส่งอุบลราชธานีแห่งที่สองถนนเลี่ยงเมืองเบื้องต้นตำรวจยังไม่มีการแจ้งดำเนินคดีกับคู่กรณีทั้งสองเนื่องจากต้องรอสอบปากคำผู้ได้รับบาดเจ็บและตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดก่อนสรุปหาสาเหตุที่แท้จริงครับ ชาวอินเดียทั่วประเทศนะครับได้พากันจัดพิธีไว้อาลัยให้กับเหยื่อนักศึกษาแพทย์นะครับที่ถูกรุมข่มขืนและทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตครับ ที่กรุงนิวเดลีซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุชาวอินเดียเข้าชื่อกันมากกว่า หนึ่งแสนชื่อยื่นฎีกาเรียกร้องให้ลงโทษอาชญากรผู้ข่มขืนและทำร้ายเหยื่อสาวนักศึกษาแพทย์ด้วยการประหารชีวิตโดยที่กรุงนิวเดลีนะครับมีสถิติการก่ออาชญากรรมทางเพศสูงที่สุดเมื่อเทียบกับเมืองต่างๆของอินเดียหรือเกิดขึ้นหนึ่งรายในทุกๆสิบแปดชั่วโมงและเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสิบเจ็ดเมื่อเทียบกับช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปีที่แล้วแกนนำผู้ประท้วงรายหนึ่งระบุว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องลงโทษอย่างหนักแก่ผู้ก่ออาชญากรรมต่อสตรีและเด็กโดยเฉพาะอาชญากรรมทางเพศนะครับและทุกคนก็จะต้องร่วมกันเป็นหูเป็นตาและรายงานต่อเจ้าหน้าที่เมื่อเห็นการก่ออาชญากรรมต่อสตรีและเด็กโดยไม่รีรอเนื่องจากคดีทางเพศในอินเดียส่วนใหญ่ไม่มีการแจ้งความเพราะไม่เห็นประโยชน์และระบบยุติธรรมล่าช้าทำให้ผู้ก่อเหตุไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายครับ วุฒิสมาชิกพรรครีพับลิกันนะครับและหัวหน้าคณะสมาชิกรัฐสภาครับได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการแก้ไขปัญหาหน้าผาทางการคลังครับ วุฒิสมาชิกมิชแมคคอนเนลจากพรรครีพับลิกัน
There's no single issue that remains an impossible
ได้ยื่นข้อ เสนอไปยังนายแฮร์รี่รีดผู้นำเสียงข้างมากในรัฐสภาเพื่อไม่ให้เกิด
sticking point.
ภาวะหน้าผา
The sticking point appears to be a willingness,
การคลังแล้วตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
an interest,
จนกระทั่งขณะนี้ครับยังไม่ได้ รับคำตอบ
or frankly, the courage to close the deal.
ทำให้มองไม่เห็น ว่าข้อตกลงจะมีขึ้นระหว่างพรรคเดโมแครตกับพรรครีพับลิกัน
I want everyone to know I'm willing to get this done,
ซึ่งจะช่วยคลี่คลายปัญหาบรรลุผลสำเร็จได้ อย่างไร
but I need a dance partner.
อย่างไรก็ตามตนก็ไม่ได้ย่อท้อนะครับได้หันไปหารองประธานาธิบดีโจไบเดนเพื่อให้ช่วยเข้ามาแก้ปัญหาความชะงักงันที่เกิดขึ้นในขณะนี้ทาง ด้านนายรีดได้กล่าวว่าข้อเสนอ
We will more difficult concessions as part of a balanced, comprehensive agreement.
ของพรรครีพับลิกัน ที่จะให้ ตัดทอนผลประโยชน์ของ ประชาชน
But we will not agree to cut Social Security benefits as part of a smaller short-term agreement.
ในด้านสวัสดิการ สังคมลงเพื่อแลก เปลี่ยนกับการบรรลุ ข้อตกลงนั้นพรรคเดโมแครตไม่เห็นด้วย
Especially if that agreement gives more handouts to the rich.
อย่างแน่นอนครับ กลับมารับชมข่าวช่วงต่อไปในเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะครับสวัสดีครับ